สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูจะมาสอนศิลปะง่ายๆโดยใช้แอปพลิเคชันนะครับ และเป็นการฝึกสมาธิด้วยนะครับแอปพลิเคชันระบายสีตามตัวเลขนะครับ ก่อนอื่นเข้าไปค้นหาแอปพลิเคชันนะครับในโทรศัพท์นะครับ พิมพ์คำว่า Happy Color นะครับ แล้วเราก็จะเห็นแอปพลิเคชันนะครับ ในรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นรูปดอกกุหลาบ พอเปิดเข้ามาในแอปนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกรูปนะครับ ด้านบนก็จะมีให้เราเลือกรูปนะครับ เลือกตามหัวข้อต่างๆเลยครับ แล้วเลือกรูปที่นักเรียนชอบนะครับ ครูก็จะทำตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับครูเลือกรูปแมวมานะครับ เวลาลงสีเราก็ดูตัวเลขเป็นหลักครับ เลขไหนสีอะไรมันก็จะมีบอกนะครับ เลือกไปที่ตัวเลข ด้านล่างนะครับ แล้วเลือกไปที่รูปจะมีพื้นที่ว่างให้เราลงสีนะครับตามตัวเลข ตอนนี้นักเรียนก็โหลดมาแล้วนะครับ นักเรียนก็ลงสี ตามตัวเลข เลขไหนสีอะไรมันก็จะมีระบุอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับ เราก็ลงจนครบทุกสีนะครับก็จะเป็นรูปที่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เด็กๆมาเริ่มทำกันเลย มีสมาธินะครับบางคนก็หัวร้อน ได้ฝึกทักษะการใช้สีการเข้าใจสีการลงสีด้วยนะครับ เด็กๆก็นั่งทำกันอย่างสนุกสนานนะครับ เราก็มาดูผลงานของนักเรียนนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ส่งงานมาทางไลน์กลุ่มของนักเรียนนะครับ ครูก็จะมาเปิดดู มาลองดูผลงานของนักเรียนทุกคนกันครับ ใช้แอป ระบายสีแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้าง
ความตั้งใจครับ
ความตั้งใจ แล้วอะไรอีก
สมาธิครับ
สมาธิ
ฝึกสมาธิ
ฝึกสมาธิ ไหนขอดูรูปเธอดิ หัวร้อนไหม
ไม่ครับ
<laughs> ไม่เหรอเพราะอะไร
<laughs> ร้อนเนอะ
ส่วนมากใครหัวร้อน
ผู้หญิงครับ
ผู้หญิงหัวร้อนนะผู้หญิงความอดทนต่ำหรือเปล่าหรือไง หรือผู้หญิงแบบขี้วีน <laughs>